One, two, three, let's go!
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากางเต็นท์กันค่ะ แล้วก็เราก็มากันที่ ภูผาม่านนะคะ ตอนนี้ก่อนจะเข้าไปกางเต็นท์เรามาแวะที่ป่าสนดงลานนะคะ
น้าบีมน้าบีม
ค่ะ
ลูกสนอยู่ข้างบนนู้นค่ะ
ไหนคะ
ลูกสนตรงๆที่เราจะไปจอบ
ที่นี่เหมาะสำหรับมาถ่ายรูปมากนะคะ ถ่ายรูปสวยมาก ขับเลยออกมาจากจุดที่เราพักประมาณสิบกิโล เราก็จะมาเจอตรงนี้มันจะอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเที่ยวภูผาม่านก็ แนะนำว่าตรงเนี้ย น่ามาถ่ายรูปมาก สวยๆอันนี้ recommend ค่ะ แผนของทริปเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกางเต็นท์กันที่จุดกางเต็นท์
หน้าเป็นฉันหลังเป็นเขา
ใช่แล้วค่ะมันชื่อจุดกางเต็นท์เป็นเปิดใหม่ชื่อว่าหน้าเป็นฉันหลังเป็นเขานะคะ ผู้เลี่ยม <laughs> ผู้เลี่ยม
ห้าสี่สามสอง
ผู้ร่วมทริปของเราวันนี้นะคะ มีด้วยกันหกคน นี่บีมค่ะ
ก้อยค่ะ
แคทค่ะ น้องบีมค่ะอุ้ยแล้วก็มีน้องกวางด้วย
ลูกหาย
ลูกสาวพี่ก้อยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมีผู้ชายชายหนุ่มอีกสองคนนะคะกำลังตามมาสมทบขับรถมาอีกคันหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะนัดไปเจอกับพวกเขาที่จุดกางเต็นท์กันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืนนี้ เรามีอาหารอะไรมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ
She brushing against my hands. Seen you from around the way, you didn't give me the time of day. You be making moves that yeah, who really care what Simon say? All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad.
อันนี้คือสมาชิกของเรานะคะ ไม่เห็นอะไรเลยลงมา ระวังบันไดหัก
ตอนขึ้นก็ไม่คิดเท่าไหร่หรอก
เฮล คนกลางเต็นท์
แจ๋ว
นึงนะคะ
อ่าพ่อครัวครับ
อันนี้คือพ่อครัวเหรอ
พ่อครัว
ทำมาหมดแล้วค่ะอาหาร
ปิ้งไงเดี๋ยวปิ้งไง
มีจะเต้นกลางให้เมิดผู้ใดอยากเข้าเต้นเต้นก็เข้าไป
หนูเข้าเต็นท์
ตอนนี้มาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะคะ แผนกกางเต็นท์ของเราค่ะ
ครับ ขับรถร้อยกว่าโลมาเพื่อกางเต็นท์ครับ
ใช่แล้วเราก็จะนั่งดูพวกเขากางเต็นท์อย่างเดียวกันเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนนะคะ อันนี้คือเอ่อเต็นท์ของเรานะคะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ประมาณเอ่อสี่โมงเย็น อากาศที่ว่าเหมือนจะหนาวนะ พอมาถึงปุ๊บไม่หนาวเลยค่ะ
ไม่หนาวเลย
ร้อนมาก
ดูจากสภาพหน้า
ไม่อยากทำอะไรเลยก็คือต้องนั่งรอให้แบบแดดร่มก่อน แล้วก็ค่อยทำอะไรกินเนาะ พูดอะไรต่อ
ไม่รู้
มันมีคนนั่งมองไง มันก็เลยพูดไม่ออกไงอะ เซฮัลโหลหน่อย
สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ
จะทำอะไรกันต่อเนี่ย
ับ
อืม เราดูค้างคาว ออกจากถ้ำ
อืม
ครับ
จริง ตัดภาพมาที่เรื่องจริงก็คือ
ร้อนตอนนี้ร้อนชิบหายเลย จะเอาอะไรเดี๋ยวดูแดดดิ
<laughs> ต้องบอกว่า โอ้ยมืดมาก
ไม่ถึงเอามาหลบอ่ะ
ต้องบอกว่าทริปนี้เราจะ
เฮ้ย น้องร้อนมากเลยอ่ะ มันมันบกไวมากเลยอ่ะ
เราเราจะตั้งชื่อทริปว่าทริปนอนเต็นท์ทริปลูกหมูนอนเต็นท์ <laughs> เราดูหุ่น
คลิปไม่ค่อยพร้อมอ่ะคลิปไม่ค่อย
สมา สมาชิกแต่ละคนของเรานะคะ
หนูก็แพนกล้องแพนกล้องหน่อย
น้ำหนัก น้ำหนักไม่ต่ำกว่าห้าสิบไม่มีใครต่ำกว่าห้าสิบ ลูกหมู
นี่แม่หมู
อันนี้ พ่อหมู จะมีไฟไหมล่ะ
บิมเขามีแปรงอันชุบหมาลาบ่
มีค่ะ พร้อมก็ยังนี่
ความจริงอ่ะตะแกรงเอาใส่ข้างบนเลยก็ได้
หอมเกิน
เพราะถ้าใส่อย่างนั้นตอนเราพลิกถ่านพลิกยาก
สนุกไหมคะน้องกวาง
สนุกค่ะ
ขายไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห
กลับแล้วครับสวัสดีครับ
คุณแม่
คุณพี่
คุณลูกโตไปเป็นเศรษฐีเลยนะคะเนี่ย
คุณพี่คะ
ใช่
ระวังมันระเบิด
ตอนแรกก็ว่าไม่เผ็ดหรอกตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว สุกยังอ่ะ
บิมข้อหมูย่างอยู่ไส
คอหมูย่างอยู่ใน
อ๋ออัดหนูทำอีกอันนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ก้อยแต่ย่างกับอันนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
Goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
โอ้ หมูน้อยโพด
เอาเผ็ดๆเลยค่ะ เราไปเรียกคนอื่นมาซื้อของเราดีกว่าไม้ละห้าบาท
เฮ้ย
โอ้ยไม่เอา
ตบแล้วจ้ะ
ถ้านั่งไม่สุภาพ
นาบีไม่เอามันขาดทุนไม้ละสิบบาท
คิ้ว
ไม้ละสิบบาทเลยเหรอ
ได้สิบ
มาลูกหลานมาเที่ยวมาอย่างไรซึ่ง
She brushing
เน้นๆดี
น้ำจิ้มอยู่ไหนเว
you from around the way, you
แต่ว่า เห็นกล่องลังลีโอด้วยอะ อกไก่ค่ะ
เอาคือว่าคือวางสั่น
อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่
กินยาติล่ะ แก้ว
พามพาม
บีมใส่ก่อนแนวไปเอา
นี่เดี๋ยวจ้ะ
อ๋อปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวยุงเขา
นี่เดี๋ยว แก้วปอกแก้วแปก
มันสิเป็นแนวอื่น
อืมไก่อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค
ใครทำเนี่ยสุดยอดจริงๆ
อัน โซเลกันอยู่
น้องหง อากาศหนาวมากค่ะ
ไอ้ที่เห็นคือหมอก
ไอ้ที่เห็นเนี่ยน้ำค้างหยดใส่หัวพี่
เปิดเลยใช่ไหมคะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
โชจูเป็กเดียวหอนเลยไหม
ใช่
มันมีว่าหอน
เปลี่ยนเลย อาการเปลี่ยนเลย
ลืมช้อน
แล้วจะกินน้ำเปล่ากันนะคะ
ลืมลืมลืมช้อนครับ
พี่บิมครับ พี่บิมขอขอซ้อนหน่อยครับ
ลืมช้อนครับ
เลิศ นี่ไงลูก
พี่กำลัง
อย่างเงี้ยลูก
อืม ซอเบ
อย่างนี้เลย
เอออย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยลูก
แบบเชฟไง
ช้อนกับ ซอเบเลย
บักแตงเลยลูกบักแตงคนหนึ่งค่ะ
โอ้อันเนี้ย
ซอเบ
บีมลุกขึ้น
ไปเปิดไฟก่อนลูก
power bank อยู่ในกระเป๋า กระเป๋าทหาร
เอ้ย
บีมเริ่มสูญแล้วแหละ
ทหารใช่ไหมคะพี่หญิง
เครียดแล้ว
ปะทหารอยู่ข้างนอกเต็นท์ข้างๆน่ะ
อะไร นะ พี่เห็นเหรอพี่แลนต่ำเลยบิมอีหลี
หนูเห็นราคาแล้วแบบพี่ก้อยแบบเออ
อะไรอ่ะ
คุณภาพมาก ถุงหมูถุงนี้สามร้อย หมูถุงนี้สองร้อย
อืมบอกดิคนบอกนี่
กุ้งเกือบสี่ร้อย
บอกนี่คนเลย
หนูว่าแล้วเหล้าหนูหายไปไหนหมด
หายไปกับพงหมูย่าง
ไส้กรอกนางเนยบอกว่าพี่บิ๋ม
ทำไมอร่อย
ไส้กรอกทำไมอร่อยจังแกซื้อของอะไรมานี่
ป้าดบิมพี่บ่ได้ห่อนเหงื่อออกอันนั้นเนี่ย
เฮ้ย หน้าเขาเสีย
โซจู
ชิมชิมชิม
ห่อนเลยนี่
อืม
ได้แล้วมั้ง
พี่ก้อย กุ้งไม่ต้องหมาล่า
<laughs> มีมั้งด้วย
กุ้งต้องซีฟู้ดซีฟู้ดอร่อย
มั้งด้วยนะมึง
เอาของพี่คือคือไงแท้นี่ไหนเหรอนี่อยู่ติแคท
กุ้งต้องจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มอร่อยซีฟู้ดอะอร่อยไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยไหมยุด ยุด
อืมยังไม่ชิมครับ
รสจะมีการ
ขาดข้าวคั่ว
ชิมแป๊บหนึ่ง
คั่วเนี่ยขาดข้าวคั่วไอ้สัตว์ได้แล้ว
เป็นไงลูก มันคืออย่างแก้วบักม่วงบ่
แมน
แม่นบ่
แม่นบะ
ถ้ามีมะยมกับมะม่วง
น่าเห็นบ่บอกแล้ว ตอบโจทย์บ่
ตอบโจทย์เลยบักม่วง
บักม่วงเลย
ระวังหกนะ
มันกับยิ่งปรุงมันยิ่งเป็นรสชาติอื่นไปเลย
เป๊ะอะ
ต้นบักม่วง
มารำวง ในดง
พยายาม
มันเพียงมาก
แอดแอดเพ
ไม่อย่างนี้
แก้วน้ำชานะคะ
คารพรักและพี่ที่รัก พี่ควรลาออกค่ะ อัดวิดีโออยู่
มา
มันจีเหี่ยเมื่อกี้น่ะนะ
พี่ก้อยยุดยุดยุด
ไม่ได้คุยกันนะครับ อ่า ก็คือไม่ได้คุยกันเลย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่ตอบ
ไม่ได้ติดต่อกันไง ก็คือไม่รู้ว่าจะติดต่อน้องเขาได้ช่องทางไหนบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแค่คนคุย
อย่าซุกแรกเวลา
ให้ทุกอย่างก็คือแฟ
เอาเอามาหนังน้ำกันวันนี้
น แต่ บ่มีเส้นควงแขนเปินโต เป็นคนของใจ
แม่ไอ้ซุกความ
ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม
คนคุย
ถึกใจเขาก็เทเฮาไป เขาที่คุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่ เป็นได้แค่
ในอย่างเดียวเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราตัดภาพมาตอนเช้าเลยแล้วกันนะคะ
What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
เจอกันใหม่นะคะ
You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a